สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันกับพี่มดอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่มดได้เอาเลขยกกำลังเนี่ยมาให้น้องๆได้ฝึกทำอีกแล้วค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ผิดบ่อยมากๆเลยนะคะ เลขยกกำลังที่ติดลบนั่นเอง วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันต่างกันยังไง มันถูกหรือมันผิด ลบหนึ่งยกกำลังสองเท่าหรือว่าไม่เท่ากับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองอ่าให้น้องๆคิดไว้ในใจนะคะ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าคำตอบนะคะจะเป็นยังไงเรามาทำกันเลยนะคะสำหรับอย่างแรกนะคะลบหนึ่งยกกำลังสองความหมายของเขาก็คือลบหนึ่งเนี่ยมันถูกคูณกับหนึ่งยกกำลังสองอยู่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คือลบอยู่ของมันอยู่แล้ว คูณกับหนึ่งยกกำลังสองแบบนี้นะคะก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะลบคูณอะไรที่ลบคูณจำนวนบวกก็จะได้ลบนะคะก็จะเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่ะข้อแรกนะคะตอบลบหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูฝั่งขวามือบ้างนะคะฝั่งขวามือเนี่ยก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองคือมันยกกำลังสองทั้งก้อนนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนกับเป็นแบบนี้ค่ะลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งลบคูณกับลบได้บวกนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็คือบวกหนึ่งหรือว่าตอบหนึ่งนั่นเองเห็นไหมคะว่าสองข้อนี้นั้นไม่เท่ากันนะคะคำตอบเพราะฉะนั้นแล้วลบหนึ่งยกกำลังสองไม่เท่ากับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะทีนี้เรามาดูทริคดีกว่าว่าวิธีการดูการคูณหรือว่าอ่าเลขยกกำลังของเลขที่ติดลบเนี่ยดูยังไงนะคะสองตัวนี้มันต่างกันตรงไหนคะต่างกันตรงที่ไม่มีวงเล็บทางซ้ายเนี่ยไม่มีวงเล็บทางขวามีวงเล็บเลขคณิตศาสตร์นะคะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยวงเล็บเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องสังเกตไว้ดีๆนะคำตอบมันจะต่างกันเหมือนกันยังไงเนี่ยสังเกตตรงวงเล็บเลยนะคะถ้าเป็นเลขยกกำลังที่ติดลบนะคะแล้วเนี่ยมันไม่มีวงเล็บแบบนี้นะเราต้องเขียนลบไว้ก่อนแล้วค่อยเอาคำตอบที่มันยกกำลังอะมาใส่ถ้าคำตอบในเลขวงเล็บเนี่ยนะคะมันเป็นลบแสดงว่าคำตอบมันจะต้องเป็นบวกเพราะว่าลบคูณลบได้บวกถูกไหมคะถ้าข้างในคำตอบเป็นบวกคำตอบที่แท้จริงจะต้องเป็นลบนะคะเพราะลบคูณบวกได้ลบถูกไหมคะทีนี้ทางขวามือมันมีวงเล็บแล้วมันถูกยกกำลังความหมายของการมีวงเล็บก็คือมันถูกยกกำลังทั้งหมดนี่ คำตอบของเขาก็คือ ถ้าเลขยกกำลังเป็นคู่ ตอบบวกทันทีคำตอบ ถ้าเลขกำลังเป็นเลขคี่ ตอบลบ อืม แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ทีนี้พี่ขอทบทวนให้บางคนที่ยังจำการคูณเลขติดลบไม่ได้นะ พี่ขอบอกทริคนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าการคูณเลขติดลบเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นลบทั้งคู่แบบนี้ คำตอบของเขาก็คือ เป็นคำตอบเป็นบวกนั่นเอง แต่ถ้ามีติดลบกับบวก หรือบวกอยู่ข้างหน้าก็ได้ แล้วลบ แบบนี้นะคะ คำตอบเป็นลบทันทีนะคะ คือดูง่ายๆนะคะว่าถ้ามีจำนวนติดลบที่เป็นเลขคี่ เห็นไหมคะ เป็นเนี่ย อันนี้ก็มีแค่หนึ่งตัวใช่ไหม เป็นคี่ใช่ไหมคะ ตอบติดลบ เนี่ย อันนี้ก็มีหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเรียงข้างหน้าข้างหลังการคูณนะคะ คือสลับที่กันได้เนี่ย ถ้ามีจำนวนเต็มลบที่เป็นจำนวนคี่นะคะ มีหนึ่ง มีสามตัว มีห้าตัว มีเจ็ดตัวเนี่ย คำตอบมันจะเป็นคี่ เออ เป็นลบ แต่ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ย อย่างเช่น ลบ มันมีสองตัว มีสี่ตัว มีหกตัว มีแปดตัวเนี่ย คำตอบมันจะเป็นบวกนะคะ โอเคนะคะ พี่หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ถ้าหากว่างงตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ได้เลย แล้วก็ช่วยถ้าเป็นมันมีประโยชน์นะคะ ก็แชร์ไปให้พี่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ